สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความของอาจารย์แก้วสรรอติโพธิมานำเสนอครับ แก้วสรรนักวิชาการอิสระเผยแพร่บทความเรื่องความรับผิดชอบในคดีชั้น สิบสี่ โดยมีเนื้อหาดังนี้ จรรยาบรรณแพทย์ ถาม สิบห้า มกราคมนี้ถึงกำหนดที่ฝ่ายแพทย์ทั้งโรงพยาบาลราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจต้องส่งเวชระเบียนให้อนุกรรมการสอบสวนของแพทยสภาแล้วขอทราบว่าแพทยสภาเขาจะไปเอาทำอะไรครับ ตอบ ไปตรวจว่ามีหมอคนไหนทำผิดจรรยาบรรณไม่ซื่อตรงหน้าที่หรือไม่ เช่นรายงานเท็จ ปั้นแต่งให้ความเห็นโดยไม่ใช้วิชาชีพอย่างนี้ถ้าพบว่ามีจริงก็ลงโทษผิดจรรยาบรรณ คือพักใช้หรือยึดใบประกอบโรคศิลปะ ทั้งนี้ไม่ว่าหมอคนนั้นจะอยู่ในราชการหรือไม่ก็ตาม ถาม แล้วหมอคนที่ผิดจรรยาบรรณนั้นไม่ติดคุกหรือ ตอบ ถ้าอยู่ในราชการก็ถือเป็นเจ้าหน้าที่ต้องไปติดคุกเพราะกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่เป็นอีกฐานความผิดหนึ่ง ถาม ถ้าโรงพยาบาลตำรวจรับทักษิณไว้โดยไม่มีการตรวจโรคเลย แล้วหมอก็ผ่าไหล่ให้ตามคำสั่งผอ.เท่านั้น ตอบ หมอที่ผ่าก็ไม่ผิดอะไรในทางจรรยาบรรณ จะผิดก็ตรงผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่รับนักโทษให้มาอยู่อาศัยราวกับเป็นโรงแรมเท่านั้น ตรงนี้ก็เป็นเรื่องความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่เช่นกัน ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ ถาม ถ้าเขาบอกแพทยสภาว่าไม่ให้เวชระเบียนเพราะผู้ป่วยไม่ยินยอมจะได้ไหม ตอบ ไม่ได้ครับ นี่เป็นคำสั่งเพื่อทำตามหน้าที่ที่บัญญัติไว้ในกฎหมายวิชาชีพเวชกรรม จะอ้างสิทธิ์คนป่วยมาหวงกันเวชระเบียนไว้ไม่ได้ กฎหมายสุขภาพชัดเจนว่าให้ปฏิเสธได้แต่เฉพาะการขอทราบโดยอ้างสิทธิสาธารณชนตามกฎหมายข้อมูลข่าวสารเท่านั้น ถาม เห็นพันตำรวจเอกทวีรัฐมนตรียุติธรรมบอกว่าโรงพยาบาลตำรวจน่าจะส่งเวชระเบียนจากหมอสิงคโปร์ให้แพทยสภาเข้าไปซะจะได้หมดเรื่อง ตอบ อย่ามั่วครับท่าน แพทยสภาไทยเขาตรวจหมอไทยครับ ว่าตรวจสุขภาพนักโทษชายทักษิณและให้ความเห็นถูกต้องไหม ในกระบวนการส่งตัวและรับตัวทั้งหมด ระหว่างเรือนจำและโรงพยาบาลตำรวจ ส่วนรายงานแพทย์จากสิงคโปร์นั้นไม่เกี่ยวอะไรเลย ถาม พันตำรวจเอกทวียังพูดในสภาว่าได้เคยเห็นรายงานผ่าไหล่และผล เอ็ม อาร์ ไอ ของนักโทษในรายงานของเรือนจำด้วยตาตนเองเลยนะครับ ตอบ ประเด็นในคดีมันอยู่ตรงที่ว่าป่วยหนักจนโรงพยาบาลราชทัณฑ์รักษาไม่ได้จริงหรือไม่ เรื่องผ่าไหล่นั่นไม่เกี่ยวเลย ส่งไปนอนเล่นอยู่โรงพยาบาลตำรวจ แล้วมีผ่าไหล่แถมให้ก็ได้ ผ่าแบบนี้อยู่โรงพยาบาลวันสองวันก็กลับเรือนจำได้แล้ว มิหนำซ้ำพวกหมอเขาบอกว่าถ้าป่วยวิกฤตแล้วทำ เอ็ม อาร์ ไอ ก็ไม่ได้ ดมยาสลบก็ไม่ได้นะครับ ถาม รัฐมนตรีอาจพูดเพื่อให้ตัวเองดูสุจริตก็ได้นะครับ ตอบ ท่านในรายงานจากเรือนจำชัดเจนว่าไม่มีการตรวจร่างกาย และไม่มีคำสั่งส่งตัวรับตัวด้วยเหตุป่วยวิกฤตอยู่เลย ตรงนี้ก็แสดงว่าระดับล่างทำงานบกพร่องละเว้นหน้าที่ชัดเจนแล้ว รายงานบกพร่องอย่างนี้ทำไมระดับบนทั้งอธิบดีปลัดกระทรวงและรัฐมนตรีไม่เห็นไม่ท้วงติง เพียงแค่นี้ผมก็ว่ามีมูลให้ปปช.ตั้งข้อหาเจ้าหน้าที่ระดับบนได้แล้วครับ ถาม ถ้าโรงพยาบาลตำรวจและเรือนจำทำนิ่งเฉย ไม่ส่งเวชระเบียนหรือตอบว่าไม่มีจะได้ไหม ตอบ จะเป็นอย่างนั้นความตามปากคำพยานบุคคล คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ที่เห็นด้วยตาว่าทักษิณไม่ป่วยจริง ก็จะมีน้ำหนักฟังเป็นที่ยุติขึ้นมาทันที จะโดนหนึ่งห้าเจ็ดกันหมด ทั้งผบ.เรือนจำและผอ.โรงพยาบาลตำรวจ ถาม ในมติปปช.เห็นว่าเจ้าหน้าที่มีมูลความผิดถึง สิบสอง คนครับ ตอบ สิบสอง คนนั้นเป็นคนที่มีชื่อเกี่ยวข้องเท่านั้น ถ้าได้เวชระเบียนมาตรวจสอบ หรือได้ปากคำจนความจริงครบถ้วนใน สิบสอง คนนี้ก็น่าจะมีคนพ้นข้อสงสัยไปได้ ที่วันนี้โดนสงสัยกันหมด เพราะไม่ยอมให้ปากคำและเวชระเบียนใดๆเลย จริงๆนั้นมาถึงชั้นนี้มันต้องตัวใครตัวมันกันแล้วครับ อำนาจศาลยุติธรรมออกหมายจำคุกใหม่ ถาม คำพิพากษาจำคุกมีแล้ว ออกหมายจำคุกแล้ว แล้วนักโทษถูกปล่อยไปนอนเล่นโรงพยาบาล อย่างนี้จะเอาตัวมาขังใหม่ได้ไหมครับ ตอบ เรื่องการบังคับตามคำพิพากษาคดีอาญานี้มีมาตรา สองร้อยสี่สิบหก แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาระบุว่า ถ้านักโทษป่วยและอยู่ในคุกแล้วจะมีอันตรายถึงชีวิต ก็ให้ศาลสั่งทุเลาโทษ คือไปรักษาตัวนอกเรือนจำโดยหยุดไม่นับเวลาคุมขังได้ แต่กระทรวงยุติธรรมกลับมาออกกฎกระทรวงให้อำนาจราชทัณฑ์ส่งนักโทษไปรักษานอกเรือนจำได้เองจนยาวไปเลย โดยมีการตรวจสอบของผู้บังคับบัญชาจากรายงานเป็นระยะเท่านั้นเอง ตรงนี้ก็นับเป็นปัญหาทางนิติบัญญัติที่ต้องทบทวนกันให้ชัดเจนต่อไปว่าจะเอาอย่างไรกันแน่ ที่จริงนั้นก็ควรจะให้ราชทัณฑ์ส่งตัวโดยไม่ผ่านศาลได้ เฉพาะที่เป็นการฉุกเฉินเท่านั้น แล้วค่อยให้มาขอศาลอีกทีเมื่อเกิน สามสิบ วันไปแล้วก็ได้ ถาม แล้วคดีนักโทษชายทักษิณจะทำอย่างไร เมื่อได้ส่งตัวไปแล้วโดยไม่ผ่านศาล ตอบ ก็ต้องถือตามกฎกระทรวงครับ แต่เงื่อนไขว่าต้องเจ็บป่วยวิกฤตถึงชีวิตยังคงดำรงอยู่ ถาม แล้วศาลจะมีอำนาจตรวจสอบย้อนหลังได้อย่างไรครับ ในเมื่อนักโทษเขาออกจากโรงพยาบาลไปแล้ว พ้นโทษไปแล้วอย่างนี้ ตอบ อำนาจตรวจสอบให้มีการปฏิบัติตามหมายจำคุกนั้นยังมีอยู่เสมอไป มาตรา สองร้อยสี่สิบหก เป็นมาตราที่ยืนยันความมีอยู่ของอำนาจนี้ว่า ราชทัณฑ์จะเห็นหมายศาลที่ให้จำคุกเป็นกระดาษเช็ดก้นไม่ได้ ถาม แล้วเรื่องจะไปสู่ศาลให้ศาลตรวจสอบว่านักโทษป่วยวิกฤตจริงไหมได้อย่างไร ใครจะร้องได้บ้างว่านักโทษไม่ติดคุกเลย ตอบ ก็ต้องเอานิติวิธีที่ใช้กฎหมายเทียบเคียงมาช่วยครับ โดยเทียบกับมาตรา สองร้อยสี่สิบหก ดูสิครับว่า มาตรานี้ใครร้องได้บ้าง มาดูคดีนี้ก็น่าจะร้องได้อย่างนั้นเหมือนกัน ซึ่งผมว่าต้องร้องได้ทั้งราชทัณฑ์เองหรือศาลเห็นเองก็ได้ เริ่มจากรัฐมนตรียุติธรรม ถ้าเพิ่งรู้ว่าผิดพลาดจะสั่งราชทัณฑ์ให้ร้องศาลก็ได้ หรือศาลจะเห็นเองก็ได้ ซึ่งวันนี้คดีนี้ก็มีข้อสงสัยถึงขั้นปปช.สั่งมีมูลแล้ว แพทยสภาขอเวชระเบียนแล้วยังเบี้ยวไม่ยอมให้ เพียงเท่านี้ก็พอให้ศาลสั่งไต่สวนได้แล้วครับ ถาม ศาลลงมือไต่สวนได้โดยไม่ต้องรอผลปปช.หรือแพทยสภาใช่ไหมครับ ตอบ ไม่ต้องรอแน่นอนครับ โดยหลักกฎหมายนั้น เรามีแต่ห้ามองค์กรใดพิจารณาแข่งกับศาล ไม่มีเลยที่ให้ศาลรอผลองค์กรอื่น และยิ่งเรื่องนี้เป็นปัญหาว่าเบี้ยวคำพิพากษาศาลหรือไม่ด้วยแล้ว ศาลจะมานั่งรอเห็นตามคนอื่นไม่ได้หรอกครับ ถาม เห็นมีข่าวว่าศาลส่วนหนึ่งเห็นว่าเรื่องนี้เป็นความขัดแย้งทางการเมือง ตนจึงไม่อยากเข้ามายุ่งเกี่ยว กลายเป็นคู่กรณีด้วย ตอบ เรื่องนี้เป็นความยุติธรรมในบ้านเมืองที่ประชาชนได้ยอมรับเห็นศาลเป็นเสาหลักมาสี่ชั่วคนแล้ว ถ้าวันนี้คนในสถาบันไม่รู้สำนึกในหน้าที่นี้ บ้านเมืองก็ต้องชิบหายต่อไปอีก จนในที่สุดก็หายไปหมดทั้งศาลและประชาชนบนแผ่นดินนี้ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า
สวัสดีครับ
ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ